หน้าหนาวปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอย พี่แอบใจน้อยคอยเธอกลับมาบนดอยปีนี้เขาบอกว่าสี่องศาพี่คอยเธอกลับมา กินหมูกระทะกันบนดอย รอคอยรออยู่บนดอยคอยเธอกลับมาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะพี่คอยเธอ
ตอนนี้ฮะ ผมอยู่ที่สุวรรณภูมิครับ โอ้โห บรรยากาศเนี่ยวุ่นวายมาก บินเช้า วันนี้เราจะไปเชียงใหม่กันนะฮะ คนเป็นล้านเลยหูย โอ้ย แบบทรมานนะ แล้วก็ลืมของด้วย วิ่งไปวิ่งมาจอดที่จอดรถ โอ้ย วุ่นวาย หน้ากงหน้ากากก็ เดี๋ยวไปเชียงใหม่เนี่ยฝุ่นมันจะเยอะฮะ เราต้องเตรียมหน้ากากแบบพิเศษขึ้นมานะฮะ เอ็น เก้าห้า ต้องวิ่ง เดี๋ยวเนี่ยรอขึ้นเครื่องละ เกือบตกเครื่องฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงใหม่เลยทีเดียว คนก็ไม่ค่อยจะมีตอนนี้นะ แต่เมื่อกี้ อื้อหือ โอเคฮะ เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่
สตาร์บัคเชียงใหม่
เรารออะไรอยู่ฮะ
รอไอ้แก๊งนั้นครับฉายภาพไปดูสิครับ
อ๋อ กำลังมากำลังมา โอเคฮะ ตอนนี้ก็สมาชิกก็มากันครบแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเดินทางกันไปแล้วนะครับ
แต่ดูจากสีเสื้อนะครับ รู้สึกเขาจะมา earth tone กันนะครับคุณ คุณมายังไงครับเนี่ย
อ๋อเออโอเคไปเดี๋ยวเราไปไปกันเลยครับ
ทุกคนเขา earth tone กันนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปไหนก็ไปกันเลย ไป อ่ะโบกมือหน่อย
ไปครับเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เราก็เพิ่งกินข้าวเสร็จนะฮะ เมื่อกี้ไปกินอะไรมา
โอ้ก็เหลาเกาเหลาเลือดหมูเจ้าดังครับผม
เหรอ
ใช่ครับ
อร่อยไหมอร่อยไหม
เสียงดังมากครับทั้งร้าน
อร่อยไหมกินกินมาเมื่อกี้
ไม่รู้ครับ
ทำไมไม่กินอ่ะ
ผมไม่กินครับ ผมเป็นคนอิสลามครับ ไม่กินหมู
อ๋อ โอเค
ครับ
แล้วกินไก่ไหม
ไม่ไม่ช่วงนี้เป็นเกาต์ยูริกเยอะยูริกสูง
เหรอ
อืม
เหรออาหารทะเลกินไหม
โอ้ยแพ้ไม่ได้เลยนะแพ้อาหารทะเล
แล้ว เนื้อวัว
แต่ผือเจ้าแม่กวนอิม กินไม่ได้อืม
อ๋อเหรอข้าวกินไหมข้าว
ข้าวก็กินก็ได้
ทุย อ่ะเออเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหนฮะ
ตอนนี้นะครับสอ่าเป็นจุดแรกนะครับ ที่เราจะมาสักการะบูชาหลวงพ่อทันใจกันนะครับผม อันนี้ที่วัดพระธาตุดอยคำเหตุผลที่ต้องมานะครับ อ่าโพสต์ไปเลยครับ คนต้นเรื่องครับ
มาเพราะอะไรฮะ ส่งไมค์ไปดิ
เขาจะมาแก้ล่างและแก้บนนะครับ
อ่ะใคร อ่ะ พูดหน่อย
ไม่ไม่คือมาแก้บนให้น้อง
อ๋อแก้บนให้น้องน้องเป็นอะไรฮะ
ไม่ได้แก้บนตัวเอง
น้องทำไมนะ
อะไรนะคะ
น้องเป็นอะไร
น้องเขาเรียนจบมาแล้วเขาก็ได้งานเลย งานเขาดี
อ๋อ คือมาบนไว้ที่นี่ว่างั้น
เขาบอกว่าตอนบนก็ส่งกระแสจิตมาไม่ได้มาเองเพราะฉะนั้น
แล้วตอนแก้บนก็เลยใช้พี่แม่เลย
เพราะฉะนั้นฝากแก้บนได้เลย
ไม่มาเอง
ใช่
กูงงกับกูงงกับระบบการแก้บนของน้องเลยมากอ่ะ เออ
แต่เดี๋ยววิดีโอคอลให้ตอน
อ๋อ
อ๋อวิดีโอคอลด้วย
ไหว้
ส่งกระแสจิตเหมือนกัน
โอ้ ใช้เทคโนโลยี
ครับผม
โอ้วันหลังโทรบอกพี่สมหมายก็ได้ไม่ต้องมาเองนะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราพาไปเก็บบรรยากาศกัน อ่า ทุกคนเป็นไงบ้างฮะ อ่า ส่งไมค์ส่งไมค์ให้หน่อย ส่งไมค์ อ่า พูดพูดหน่อย พูดหน่อย แนะนำตัวหน่อย
พี่ควงป่วยนะคะ
อ๋อ เป็นเป็นอะไรอะครับ
ค่ะ
เป็นโรคอะไรฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูบรรยากาศนะ ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่เมย์ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
อ่าร้านนี้นะครับเป็น signature ของที่นี่เลยนะครับใครมาเชียงใหม่ต้องแวะมานะครับชะภูลินครับ
แต่ก่อนที่เราจะมาถึงที่เนี่ยเราไปที่ไหนกันมาเมื่อกี้นี้
อ๋อเมื่อกี้ไปวัดต้นแกว่นครับหลายคนอาจจะไม่รู้จักวัดต้นแกว่นนะครับแต่ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ของยาย่าจะต้องรู้จักครับ
ยาย่านี่ใครวะ
ยาย่าหญิงครับ
<laughs> คุย เออ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ผิดยาย่าตูเล่ครับ
อ่ะยาย่า ทุยอ่ายาย่าณเดชน์อะไรเงี้ยเอา
ณเดชน์ใช่ครับในหนังซองปีบนะครับผม
อ่าแล้วแต่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านคาเฟ่
ครับผม ครับผม
ชื่อดังของเมืองเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาภาพมาให้ชมดีกว่านะบางคนอาจจะไม่เชื่อ
ชื่อ ก็ ก็เนี่ยแล้วบรรยากาศร้านเดี๋ยวเราก็จะเก็บมาให้ดูนะครับว่าแต่บอกเลย
ครับผม เพลงเขาเปิดออกจากดังพี่หูหนวกแล้วเนี่ย
<laughs> มุกอย่างนี้นึกว่ายายผมเล่นคนเดียว นี่ป้าก็ยังเล่นอยู่นะ เออแต่บอกเลยนะว่าก็สวยดีฮะแต่บ้าง ร้อนมาก <laughs> เนี่ยตาจะบอดอยู่แล้วเนี่ยแสงแรงเหลือเกิน
ใช่ครับใครชวนมาครับเนี่ย <laughs>
<laughs> นะก็เดี๋ยวเรากินคงกินข้าวอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จจากเนี่ยเราก็จะเดินทางต่อ
อ่าครับผม อ่าใช่ครับผม
คืนนี้เราไปนอนที่ไหน
แม่กำปองครับผมอ่า
นอนแม่กำปองเหรอ
ใช่ครับผม
เชียงใหม่เรามาเที่ยวกันหน้าร้อน
ถูกต้องครับ
สุดยอด
เราต้อง
ใครเป็นคนวางแผน
อยากรู้ตัวไหมครับไอ้คนวางแผน
บอกได้เลยครับว่า มากครับ
ครับผม
ดูดเสียงให้เรียบร้อยเลย
อีนี่ครับอีนี่ครับอีนี่ครับชวนมาเมษาครับ
<laughs> นะก็เดี๋ยวตามกันไปเดี๋ยวจะได้ดูอะไรสนุกๆนะฮะไป
ได้
หลังจากที่ไปร้านชาพูลินแล้ว เราไปไหนต่อฮะ
เราไปร้านชาคูดินมาใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็จะเดินทางไปต่อที่แม่กำปองนะครับ
แม่กำปองเนี่ยก็เป็นที่ที่เอาไว้พักผ่อนนะ โอ้โหแบบ
อืม เคยไปใช่ไหม
เคยไปเคยไปเนี่ยเดี๋ยวเราพาเราไปดูด้วยแล้ว
วันนี้แล้วเขาจองโรงแรมแบบเป็นโฮมสเตย์
ครับ
เออ
แบบนอนด้วยกันเลย
เจ็ดคนเลยนะครับวันนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ก็เนี่ยเดี๋ยวเก็บภาพมาให้ดูนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าที่พักเนี่ย เราก็แวะร้านกาแฟ
เขาเขาบอกแถวนั้นร้านกาแฟสวยๆมีเยอะมากนะครับ
มันวิวมันดี
ดีมากนะครับ
ก็ชื่อร้านที่เราไปเนี่ยเรียกว่าร้าน
ชมนกชมไม้
จริงๆอะเราเข้าผิดร้านเว้ย เพราะว่าร้านชมนกชมไม้เขาเปลี่ยนเปลี่ยนที่หมดสัญญาอะไรเงี้ยย้ายฝั่งหาไม่เจอ
<laughs>
สุดท้ายก็ไปเจอนะ ก็เอ๊ะ
อยู่ตรงข้ามกันแต่วิวก็ไม่ได้อะไรมากมาย
งงๆ เอ๊ะทำไมวิวไม่คุ้นวะ เขาบอก อ๋อ เพิ่งย้ายมาครับ อะไรเงี้ยก็เลยได้รู้นะครับ
ครับ
อัปเดตกัน
ครับ
หลังจากที่เราพักผ่อนในที่แม่กำปองนะ บอกเลยอากาศโคตรหนาวอ่ะ
โหตอนแรกผมคิดว่ามันมันน่าจะร้อนนะอยู่เชียงใหม่นี่โคตรร้อนอ่ะ
แต่พอกลางคืนฮะ
โอ้ยจับไข้เนี่ยจับไข่
<laughs> จำไข่นั้นอยู่ทุกที่
<laughs> นอนนอนจับไข่
<laughs> โอ้หนาวมาก เออแต่แต่ดีแต่โคตรดีเลย ก็
ไข่มันอุ่น
โอ้ตื่นเช้ามาก็รับบรรยากาศที่ดีนะครับ แล้วก็กินอาหาร หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อนะ จากแม่กำปองเนี่ย เราก็ไปวัด
ไปอ่าวัด
ไปทำบุญ
วัดอะไรนะเขาเรียกว่าเอ่อพุทธบาทสี่รอย
อืม
นะครับผมก็ดูดูสี่รอยแล้วงงดีเหมือนกันว่ามันคืออะไรตอนแรกไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ก่อน อ่า ก็เดี๋ยวมีภาพประกอบให้ดูแล้วกัน ว่าเป็นยังไงสี่รอยเนี่ยก็เป็นเท้าที่ทับกันนะครับ
ได้ ภาพประกอบนะครับ
สี่รอย
ครับผม
ของพระพุทธเจ้าสี่องค์
อืม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ก่อนที่จะไปพระพุทธบาทสี่รอยเนี่ย เราแวะไปร้านกาแฟของเพื่อนเราก่อน คุณกบนะครับ
อ่า
ไม่รู้ได้เก็บภาพไว้เปล่า
คุณกบ เก็บภาพไว้เดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ดูอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยอยู่ในเนี้ย ก็เป็นบรรยากาศร้านก็น่ารักดีนะครับ ใครก็ผ่านมาก็แวะได้นะครับ search ใน
ใช่
Google ได้ ขวัญข้าว
ขวัญข้าว
ชื่อร้านขวัญข้าว หลังจากพระพุทธบาทสี่รอยนะครับ ก็หลับฮะ เพราะว่าเราเดินทางมาเหนื่อยมากเลย ผมก็
ไปกับนี่สี่ชั่วโมง
ก็เลยกลับเข้ามาที่พักนะฮะ
อืม
ที่พักโรงแรมเนี่ยก็สวยงาม
เป็นสไตล์โมร็อกโก
เนี่ยที่ผมอยู่กันเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ก็นึกว่าอยู่ต่างประเทศเลย โมร็อกโกโห
อืม
การตกแต่งนี่แบบสวยงาม มีชุดให้เปลี่ยนนะครับ
อืม
แต่ผมไม่ใช่สายถ่ายรูปไง ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปมานะครับ
ไม่เปลี่ยนเลยเหรอ
ไม่เอาอ่ะเขิน
แหม
นะ ก็เราก็มาเสพบรรยากาศกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ผมจะอยู่กับพวกนี้นะครับ ผมจะต้องเดินทางกลับ
พวก ครับผมก็รู้สึกว่าเสียดายมากนะอยากอยู่แบบห้าวันสิบวันนะแต่ว่า
ก็อยู่ดิ
เนี่ย
<laughs> ไม่มีใครห้ามนี่ <laughs> อยากอยู่ก็อยู่ไปดิ กูจะกลับแล้ว
อ่า
โอเคนะ
และ เมื่อคืนนี้เล่นเกมแล้วสนุกมากเลยเป็นความรู้ใหม่
ก็เฮฮาเฮฮาก็ได้ ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะเป็นไรมากไหมมึงอ่ะ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าเค็มนะมึง
เป็นคำพูด เป็นคำพูดสำหรับทริปนี้นะ ใครไม่ได้มาทริปนี้ก็อาจจะไม่รู้นะส่วนถ้าใครอยากรู้ก็หลังไมค์มาถามนะครับ
<laughs> ผม <laughs>
สำหรับการท่องเที่ยวทริปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ละกันนะ
ครับผมขอ
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในทริปถัดๆไปนะครับ
มีโอกาสอยากให้มาบ่อยๆนะครับ
โอเค
ในทุกๆคน
งั้นเราไปละ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
รอ คอยรออยู่บนดอยคอยเธอกลับมา รอ คอยรออยู่บนดอยคอยน้อง กลับมา รอ คอยรออยู่บนดอยคอยเธอกลับมาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะพี่คอยเธอกลับมา มาบอกรักกันบนดอย หนาวกายยังดียังมีผ้าห่มห่มให้ แต่พี่หนาวใจใครจะห่มให้หนอหน้าหนาวปีนี้พี่คงต้องเศร้าหนาวง้อยคงหนาวตายบนดอย รอคอยคอยเธอกลับมา รอ คอยรออยู่บนดอยคอยน้องกลับมาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะเมื่อไรน้องจะมา มาบอกรักกันอยู่บนดอย รอ คอยรออยู่บนดอยคอยเธอกลับมา
เอาตักเลย
รอ คอยรออยู่บนดอยคอยน้อง กลับมา